มาตรการและการดำเนินการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์การระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ของหน่วย สถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตั้งแต่เริ่มสถานการณ์ถึงปัจจุบัน 1. แจ้งข่าวสาร สถานการณ์ ข้อเท็จจริง ความรู้ที่เกี่ยวกับการป้องกัน การปฏิบัติตัว และการให้การช่วยเหลือในด้านต่างๆ จากทางรัฐบาล ให้พี่น้องประชาชนทราบ ผ่านทางคลื่นวิทยุของทางสถานี สัญญาณวิทยุออนไลน์ Facebook Page กลุ่มไลน์เครือข่ายต่างๆ ของหน่วย และรถประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ 2. แจ้งข่าวสารที่เกี่ยวกับการป้องกัน การปฏิบัติตัว และการให้การช่วยเหลือในด้านต่างๆ จากทางรัฐบาลให้กำลังพล ครอบครัวผู้พักอาศัยในหน่วย และผู้จัดรายการร่วมกับทางสถานีของหน่วย ผ่านทางกลุ่มไลน์ของหน่วย และการติดป้ายความรู้ตามสำนักงานและบ้านพัก 3. กำหนดมาตรการ Social Distancing โดยการจัดผลัดปฏิบัติงานณที่ตั้งหน่วย และปฏิบัติงานที่บ้าน เว้นระยะห่างระหว่างกัน ระหว่างการรับประทานอาหาร 4. จัดหาหน้ากากอนามัยให้กับกำลังพล ครอบครัวที่พักอาศัยในหน่วย ผู้ดำเนินรายการภายนอกที่มาร่วมจัดรายการ และกำหนดให้สวมหน้ากากอนามัยเสมอ เมื่อปฏิบัติงานภายในหน่วย และโดยเฉพาะเมื่อจำเป็นต้องมีการปฏิสัมพันธ์ต่อกัน 5. จัดหาอุปกรณ์ให้กำลังพลจัดทำเฟสชิลด์เพื่อเป็นอุปกรณ์เสริมในการป้องกันการติดเชื้อ 6. กำหนดให้กำลังพลต้องนำภาชนะส่วนตัวมาใส่อาหาร เพื่อนำไปบริโภคเป็นการส่วนตัว 7. จัดหาถุงมือให้กับเจ้าหน้าที่ที่มีความจำเป็นที่จะต้องสัมผัสพัสดุ สิ่งของ เอกสาร ได้แก่ เจ้าหน้าที่เวรประชาสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่เวรป้อมยาม เจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่ประกอบเลี้ยง เจ้าหน้าที่ทำความสะอาด 8. จัดหาเจลแอลกอฮอล์สำหรับทำความสะอาดมือในจุดต่างๆของหน่วย เพื่อให้กำลังพลและผู้ที่เกี่ยวข้องภายในหน่วยใช้ทำความสะอาด ได้แก่ บริเวณโรงอาหาร โต๊ะเวรประชาสัมพันธ์ ห้องการเงิน ห้องจัดรายการ 9. ดำเนินการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรค บริเวณรอบอาคารสำนักงาน บ้านพัก บริเวณจุดที่มีการสัมผัส เช่น ลูกบิด ราวบันได สวิตช์ไฟ เป็นประจำทุกสัปดาห์ 10. ดำเนินการจัดหาอุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิ และตรวจวัดอุณหภูมิเพื่อคัดกรองกำลังพล และผู้เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการตรวจสอบอาการเบื้องต้นที่อาจเป็นการบ่งชี้ในการเฝ้าระวังการติดเชื้อ 11. ดำเนินการตรวจสอบ ติดตามประวัติการเดินทางเข้าออกของกำลังพล และผู้พักอาศัยภายในหน่วย ผ่านทางไลน์หากมีความน่าสงสัยที่จะเข้าข่ายความเสี่ยง ต่อการใกล้ชิดกับบุคคล หรือสถานที่ที่มีความเสี่ยง เพื่อสังเกตอาการ 12. ส่งเสริมแม่บ้านกำลังพลในหน่วย ให้มีรายได้จากการเย็บหน้ากากอนามัย โดยได้จัดซื้อมามอบให้กำลังพลและครอบครัวภายในหน่วย 13. การรายงานข้อมูล สถานภาพต่างๆ การกรอกแบบฟอร์มข้อมูลตามที่หน่วยเหนือกำหนด 14. ร่วมรณรงค์ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการปฏิบัติหน้าที่ ด้วยการปรบมือและโพสต์ลงในเฟซบุ๊กของกำลังพลแต่ละคน 15. ร่วมรณรงค์ในการอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ด้วยการส่งภาพและข้อความลงในเฟซบุ๊กของกำลังพลแต่ละคน
นักรบสีน้ำเงิน ความสุขของประชาชน คือความสุขของเรา